เปิดหนังมาเจ้าของสวนอ้อยแห่งหนึ่งกำลังสาธิตวิธีการตัดอ้อยให้กับเหล่าทาสผิวสีในไร่และบอกให้พวกเขาทำงานกันให้รวดเร็วเหล่าทาสผิวสีก็ก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนักและการเป็นอยู่ของพวกเขาก็ไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่เวลานอนเนี่ยก็จะต้องนอนเบียดกันโซโลมอนนอตทับพระเอกของเราก็ตกเป็นทาสแรงงานอยู่ที่นี่เขากำลังหาวิธีเขียนข้อความลงในกระดาษจากน้ำผงผลเบอร์รี่แต่ก็ไม่ได้ระหว่างนอนอยู่จู่ๆสาวคนงานที่นอนข้างๆก็สะกิดพระเอกและเอามือของเขามาจับหน้าอกของเธอและทั้งสองก็ได้สะบึมกันครับอย่างเงียบๆนะเพราะนอนรวมกันเนี่ยเยอะมากและเธอเนี่ยก็หันกลับไปนอนร้องไห้ และหนังเนี่ยก็ย้อนกลับมาครับจริงๆแล้วพระเอกของเราโซโลมอนนอตทับเขาเนี่ยเป็นนักไวโอลินผู้มีฝีมืออาศัยอยู่กับภรรยาและบุตรสองคนที่เมืองซาราโตการัฐนิวยอร์กเขาก็ใช้ชีวิตปกติทำงานแสดงไวโอลินตามงานต่างๆวันหนึ่งแอนภรรยาของเขาเนี่ยก็บอกว่าต้องไปทำงานที่เมืองอื่นสามอาทิตย์และก็พาลูกๆไปด้วยทั้งคู่เนี่ยก็กล่าวอวยพรล่ำลากัน เมื่อโซโลมอนมาทำงานก็มีชายสองคนเนี่ยมาตามหานักไวโอลินชายที่ชื่อมิสเตอร์มูนเนี่ยจึงแนะนำโซโลมอนให้พวกเขาพวกเขาเนี่ยได้คุยกับพระเอกและได้ชวนพระเอกให้ไปเล่นดนตรีให้กับคณะละครสัตว์ของพวกเขาที่วอชิงตันและคุยตกลงเรื่องราคาและโซโลมอนเนี่ยก็ได้ตกลงครับและได้เดินทางมาที่วอชิงตันทั้งสามเนี่ยได้ดื่มและทานอาหารพูดคุยกันอย่างสนุกสนานทั้งคู่เนี่ยก็บอกให้โซโลมอนเนี่ยดื่มเยอะๆเลยสิแถมยังให้ค่าจ้างล่วงหน้าก่อนอีก ตื่นมาโซโลมอนพบว่าตัวเองนั้นอยู่ในห้องมืดแถมยังมีโซ่ตึงแขนตึงขาเขาไว้อีกเขาพยายามนึกว่าเมื่อคืนเนี่ยทำอะไรลงไปเขาเนี่ยดื่มอย่างหนักจนอ้วกเลยนะชายสองคนนั้นเนี่ยพยุงเขามาส่งที่ห้องก่อนจะบอกให้เขาเนี่ยหลับฝันดีและบอกเขาว่าน่าสงสารจริงๆโซโลมอนเนี่ยพยายามดึงโซ่ให้หลุดและร้องเสียงหลงเลยนะตอนนี้แล้วก็มีชายสองคนเนี่ยเปิดประตูเข้ามาโซโลมอนก็บอกชื่อและบอกเขาว่าผมเนี่ยเป็นเสรีชนชาวแอฟริกันอเมริกันคุณน่ะไม่มีสิทธิ์กักขังตัวผมนะแต่ก็โดนสวนมาว่าไหนล่ะเอกสารของนายและบอกว่าเองน่ะไม่ได้เป็นไทยเองน่ะมาจากจอร์เจียและเองน่ะไม่ได้ชื่อโซโลมอนเองน่ะชื่อแพทนั่นน่ะคือชื่อใหม่ของเองก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะเอาไม้เนี่ยมาหวดพระเอกนะครับและบอกพระเอกว่าเองเนี่ยเป็นทาสเข้าใจหรือยังโซโลมอนเนี่ยก็ได้แต่ร้องช่วยด้วยช่วยด้วยนะ วันถัดมาคนคุมเนี่ยก็เอาเสื้อมาให้เขาเปลี่ยนแล้วบอกให้เขาเนี่ยไปอาบน้ำแล้วก็มีคนถูกจับมาด้วยกันถึงสี่คนครับเด็กน้อยคนหนึ่งหนึ่งในนั้นก็งอแงร้องหาแม่นะว่าเมื่อไหร่แม่เนี่ยจะมารับโซโลมอนเนี่ยก็คอยบอกว่าเงียบไว้ก่อนเดี๋ยวแม่นายน่ะจะมารับทั้งสี่คนก็คุยกันพระเอกน่ะบอกว่าชายสองคนที่มากับฉันเนี่ยต้องตามหาฉันอยู่แน่แต่คีเมนคนในกลุ่มเนี่ยก็บอกว่านายน่ะโดนลักพาตัวมาแล้วล่ะและบอกว่าพวกเราน่ะจะถูกเอาไปขายแต่พระเอกเนี่ยก็ยังไม่อยากเชื่อนะแต่จู่ๆแม่ของเด็กผู้ชายเนี่ยครับก็มารับลูกของเธอพร้อมลูกอีกคนแต่หารู้ไหมว่าเธอเนี่ยโดนลวงมาขายอีกเช่นกันและพวกเขาก็กำลังถูกส่งตัวไปขายและโดนขู่ห้ามส่งเสียงเด็ดขาดเลย พวกเขาถูกส่งตัวมาที่เรือและได้เจอกับทาสอีกหลายสิบชีวิตเพื่อนที่ชื่อคีเมนก็แนะนำให้พระเอกเนี่ยอย่าบอกว่าตัวเองเป็นใครอย่าบอกว่าตัวเองเนี่ยอ่านออกเขียนได้ถ้านายอยากมีชีวิตรอดทั้งสองเนี่ยก็จึงคุยปรึกษาหาวิธีเอาตัวรอดกับเพื่อนในเรืออีกหนึ่งคนแต่พระเอกเนี่ยก็บอกว่าไม่กี่วันนะฉันเนี่ยยังอยู่กับลูกเมียอยู่เลยและบอกว่าฉันน่ะไม่อยากจะรอดฉันน่ะอยากใช้ชีวิตมากกว่า ตกดึกเจ้านายบนเรือคนนึงเนี่ยก็มาสะกิดเอริก้าแม่ของเด็กน้อยสองคนนั่นครับเหมือนพวกเขาเนี่ยจะอยากมีเพศสัมพันธ์กับเธอทาสที่เพิ่งคุยกับพระเอกเนี่ยจึงเข้าไปช่วยแต่ถูกกับแทงด้วยมีดกลับมาทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตเลยครับรุ่งเช้าโซโลมอนกับเพื่อนเนี่ยก็เลยเอาเขามาทิ้งลงทะเล เมื่อเรือมาจอดเทียบท่าเจ้านายของคนที่ชื่อคีเมนเนี่ยก็บอกว่าจะมาเอาสมบัติของเขาคืนจากกัปตันเรือไม่งั้นเนี่ยจะต้องถูกข้อหาลักทรัพย์คีเมนเนี่ยจึงถูกปล่อยตัวไปอยู่กับนายของเขาพระเอกเนี่ยก็ได้แต่ร้องเรียกเพื่อนและนั่งสิ้นหวังเหมือนเหมือนกับทุกคนบนเรือครับ ผู้คุมตัวที่ชื่อฟรีแมนก็ได้ให้พวกทาสที่จะนำไปขายเนี่ยมายืนเรียงกันและให้ขานรับชื่อตัวเองเขาเนี่ยเรียกชื่อแพทแต่พระเอกเนี่ยก็ไม่ขานเขาจึงมาถามทำไมนายไม่ขานรับชื่อตัวเองล่ะโซโลมอนก็บอกว่าก็ผมเนี่ยไม่ได้ชื่อแพทก่อนจะถูกตบหน้านะแล้วก็บอกว่านายเนี่ยชื่อแพทและพาพวกทาสอาบน้ำแต่งตัวเตรียมขาย และเหล่าทาสเนี่ยก็ถูกนำมาขายโดยให้แก้ผ้าโชว์สรีระหมดเลยนะคนมาซื้อเนี่ยก็จะเป็นพวกคนรวยเจ้าของไร่พวกนี้แหละฟรีแมนเนี่ยก็ได้นำเสนอแก่ลูกค้าเหมือนเป็นเป็ดเป็นไก่เลยนะครับและเราเนี่ยก็ได้เจอกับคุณฟอร์ดเจ้าของไร่ฝ้ายกำลังเดินเลือกหาทาสอยู่เขาเนี่ยถามฟรีแมนว่าแพทกับเอลิก้าเนี่ยรวมกันเท่าไหร่ฟรีแมนก็บอกว่าแพทเนี่ยหนึ่งพันเอลิก้าเนี่ยเจ็ดร้อยแต่เอลิก้าที่ได้ยินเนี่ยก็เลยบอกว่าคุณคะอย่าแยกเราสามแม่ลูกเลยถ้าคุณซื้อฉันได้โปรดซื้อลูกๆฉันด้วยแต่ลูกชายของเธอเนี่ยก็ได้ถูกเสนอขายให้ชายคนและเขาเนี่ยก็เอาครับท่านฟอร์ดจึงพยายามเกลี้ยกล่อมบอกว่าลูกสาวของเธอเนี่ยเท่าไหร่แต่ฟรีแมนเนี่ยก็ไม่ยอมขายท่านฟอร์ดเนี่ยจึงตกลงเอาแพทกับเอลิก้าเอลิก้าเนี่ยก็เลยร้องไห้นะเพราะว่าเธอเนี่ยถูกแยกออกจากลูกพระเอกกับเอลิก้าก็ได้พาตัวมาที่บ้านท่านฟอร์ดแต่เอลิก้าเนี่ยก็ร้องไม่หยุดตลอดทางเลยแม้ท่านฟอร์ดเนี่ยก็มาปลอบใจเธอและให้เธอไปพักผ่อน พระเอกเนี่ยได้มาเริ่มงานที่นี่โดยมีหัวหน้าช่างไม้ที่ชื่อจอห์นที่มีนิสัยชอบดูถูกคนดำมากๆเหล่าทาสที่นี่เนี่ยก็ได้ทำงานตัดต้นไม้และก็แปรรูปกันอย่างหนักทำอย่างนี้ทุกวันเลยนะไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดวันไหน เมื่อถึงวันอาทิตย์เนี่ยก็เป็นวันหยุดแล้วก็มีการนมัสการพระเจ้าเหมือนปกติทั่วไปโดยท่านฟอร์ดเนี่ยก็จะเป็นคนเทศนาวันธรรมดาเนี่ยก็ไปตัดไม้เช่นเคยและขากลับวันนึงเนี่ยเหล่าคนงานทาสเนี่ยไปเจอกับชนเผ่ามือพวกเขาเนี่ยเต็มไปด้วยปืนสองฝ่ายเนี่ยก็จ้องหน้ากันตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะตีกันนะที่ไหนได้เนี่ยมาร่วมวงย่างหมูฉลองกันซะงั้นนะครับ ตัดมาในวันหนึ่งที่โซโลมอนกำลังแนะนำท่านฟอร์ดให้ขนส่งท่อนซุงผ่านทางน้ำจะดีกว่าเพราะมันจะประหยัดและรวดเร็วขึ้นแต่จอห์นที่อยู่ด้วยเนี่ยก็ไม่เชื่อนะเพราะคิดว่าโซโลมอนหรือแพทเนี่ยเขาเนี่ยเป็นทาสทำไมรู้ดีจังและบอกท่านฟอร์ดว่ามันน่ะทำไม่ได้หรอกมันน่ะเป็นทาสแต่ท่านฟอร์ดเนี่ยกลับบอกว่าให้ลองทำดูนะและโซโลมอนเนี่ยก็ได้ทำการขนส่งท่อนซุงผ่านน้ำสำเร็จครับเหล่าคนงานเนี่ยก็พากันตบมือท่านฟอร์ดเนี่ยก็ชมเขาและวันต่อมาเนี่ยยังเอาไวโอลินมาเป็นของขวัญให้เขาอีก โซโลมอนขณะที่เขานั่งกินข้าวอยู่บ้านพักก็ได้บอกให้เอลิก้าเนี่ยหยุดร้องสักทีเธอเนี่ยจึงสวนมาว่าก็ฉันน่ะร้องไห้หาลูกไม่เหมือนกับคุณหรอกที่คอยเลียแข้งเลียขาท่านฟอร์ดโซโลมอนเนี่ยก็บอกว่าก็ผมเนี่ยทำเพื่ออยู่รอดและอาจจะมีโอกาสเป็นไท แต่ที่จริงแล้วที่เอลิก้าเนี่ยบอกอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าเธอเนี่ยเคยทำอย่างนั้นมาก่อนแต่เธอเนี่ยก็ยังต้องใช้ชีวิตเป็นทาสอยู่ทุกวันนี้ และในวันหนึ่งขณะที่โซโลมอนสร้างบ้านอยู่จอห์นก็เข้ามาบอกว่าให้ขัดไม้เนี่ยเรียบๆหน่อยสิโซโลมอนเนี่ยก็บอกว่าเรียบแล้วนะครับท่านแบบลองเอามือจับดูสิจอห์นเนี่ยก็เอ๊ะไอ้นี่มันเถียงทุกคำเลยนะจึงเตะโซโลมอนไปแล้วก็สั่งงานเขาเพิ่มนะครับ และที่เอลิก้าเนี่ยพยายามเตือนพระเอกเนี่ยก็เพราะว่าเมื่อก่อนเธอเนี่ยก็เป็นคนโปรดของนายเมื่อก่อนครับเธอเนี่ยยอมพลีกายให้นายหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจนมีลูกสองคนเมื่อนายตายเนี่ยเมียของนายเนี่ยก็ไล่เธอออกจากบ้านและเธอเนี่ยก็ต้องกลับมาเป็นทาสอีกเหมือนเดิม และขณะที่โซโลมอนกำลังสร้างบ้านอีกเช่นเคยจอห์นก็เข้ามาหาเรื่องจับผิดเขาแล้วก็บ่นโซโลมอนนู่นนี่นะบอกว่าเขาเนี่ยไม่ยอมทำตามคำสั่งโซโลมอนจึงสวนกลับว่าก็ผมเนี่ยทำตามคำสั่งทุกอย่างแล้วถ้ามันจะผิดเนี่ยก็คงจะผิดที่คำสั่งแล้วล่ะจอห์นเนี่ยจึงโมโหแล้วก็หยิบแส้ขึ้นมาแต่บอกให้โซโลมอนเนี่ยถอดเสื้อออกแต่โซโลมอนเนี่ยก็ไม่ยอมถอดนะจอห์นเนี่ยจึงพยายามจะจับตัวเขาลงโซโลมอนก็ไม่ยอมนะแถมยังได้เปรียบแย่งแส้มาฟาดกลับอย่างสะใจก่อนที่คนดูแลอีกคนเนี่ยจะเข้ามาห้ามเขาและสั่งไม่ให้พระเอกเนี่ยไปไหนไม่งั้นเขาเนี่ยจะดูแลพระเอกไม่ได้ไม่นานจอห์นกับชายสองคนก็มาจับตัวโซโลมอนไปแขวนคอและขณะที่แขวนเนี่ยคนดูแลอีกคนเนี่ยก็เข้ามาห้ามพร้อมกับเอาปืนเนี่ยขู่แต่ก็ไม่ยอมช่วยเชือกออกนะแต่ก็ไปตามท่านฟอร์ดให้เหล่านิโกแถวนั้นเนี่ยก็ออกมาเห็นแต่กลับทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรต่างคนเนี่ยก็ต่างเอาตัวรอดไว้ก่อนแต่สาวคนนึงเนี่ยก็เอาน้ำมาให้กินก่อนที่ไม่นานเนี่ยท่านฟอร์ดจะมาและได้ช่วยตัดเชือกออกท่านฟอร์ดเนี่ยพาโซโลมอนมาในบ้านและบอกว่านายน่ะคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าจอห์นน่ะคิดจะฆ่านายฉันน่ะจะส่งตัวนายให้กับเจ้านายคนใหม่โซโลมอนเนี่ยพยายามบอกท่านฟอร์ดว่าท่านต้องรู้สิว่าผมน่ะไม่ใช่เป็นทาสแต่ท่านฟอร์ดเนี่ยก็บอกว่าอย่าพูดเลยฉันน่ะพยายามจะช่วยนายอยู่และฉันน่ะก็ใช้เงินซื้อนายมาฉันน่ะจึงต้องขายนายต่อ โซโลมอนเนี่ยได้มาอยู่กับนายคนใหม่ครับชื่อเอ็ดวินเอฟที่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักปราบพยศนิโกและมองเหล่านิโกเนี่ยเป็นเพียงสมบัติชิ้นหนึ่งของเขาเท่านั้นเหล่าทาสที่นี่เนี่ยต้องทำงานเก็บฝ้ายใครอยากเก็บช้าก็จะถูกตีและประจำทุกวันเนี่ยเอฟเจ้าของที่นี่ก็จะมาตรวจคนงานว่าเก็บฝ้ายกันมาได้เท่าไหร่ผู้หญิงที่ชื่อแพสซี่เนี่ยจะเป็นคนที่เก็บได้เยอะที่สุดเลยและยังเป็นที่ต้องตาของเอฟและใครได้น้อยเนี่ยก็จะต้องถูกเฆี่ยนด้วย ตกดึกขณะที่โซโลมอนเนี่ยกำลังจะนอนเจ้านายเอฟเนี่ยก็มาปลุกเหล่าคนงานให้ไปเต้นรำให้ดูและให้โซโลมอนเนี่ยเล่นไวโอลินแต่จู่ๆเมียของนายเอฟเนี่ยก็เอาขวดเหล้ามาโยนใส่หัวแพทซี่และบอกให้เอฟเนี่ยขายเธอซะเพราะเธอรู้ว่าเอฟน่ะแอบชอบเธอแต่เอฟเนี่ยก็บอกไม่ยอมขายแถมบอกภรรยากลับไปว่าผมเนี่ยทำใจเฉียดหัวคุณน่ะง่ายกว่าเฉียดหัวเธออีกและให้เหล่าคนงานเนี่ยเต้นรำกันต่อ วันถัดมาทุกคนในไร่เนี่ยก็ตื่นมาทำงานกันปกติ ขณะที่กลับมาที่พัก นายหญิงก็วานให้พระเอกเนี่ยไปซื้อของที่ร้านขายของชำให้หน่อย และยื่นกระดาษจดรายการให้เขา โซโลมอนเนี่ยก็บอกว่าได้ครับ และมองที่กระดาษ นายหญิงเนี่ยเห็นเขามองที่กระดาษ ก็เลยสงสัยว่าเขาเนี่ยอ่านออกเหรอ และจึงถามว่าแพทนายมาจากไหน นายอ่านออกด้วยเหรอ โซโลมอนเนี่ยจึงบอกว่าผมเนี่ยอ่านไม่ออกหรอกครับ นายหญิงจึงบอกว่าดีแล้ว เพราะว่าถ้าคุณทำได้นอกเหนือจากงานในไร่อะเดปจะเฆี่ยนคุณหนึ่งร้อยที ขณะที่โซโลมอนเดินไปซื้อของเขาเนี่ยเหมือนคิดจะหนีนะ แต่ก็ดันเดินไปพบกับพวกคนขาวที่กำลังแขวนคอพวกทาสผิวสีอยู่ แต่เขาเนี่ยก็รอดมาได้ เพราะมีป้ายชื่อว่าเป็นคนงานในไร่ของเดฟและบอกว่าจะไปซื้อของเขาเนี่ยมาที่ร้านขายของชำซื้อของตามรายการ แล้วก็กลับมาไร่อย่างปลอดภัย ตัดกลับมาในเช้าวันอาทิตย์ที่ในไบเบิล